ครับผมสวัสดีครับ มาเจอกันเดี๋ยวครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยว สวนมัน ของใคร เอ่อมาติดตามเลยครับ อ่าครับผมสวัสดีครับ คุณป้าคุณป้าชื่ออะไรครับแนะนำชื่อครับ
สวัสดีจ้า ป้า ป้าสุดใจบุญญา
ครับผมป้าสุใจบุญญาแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ที่หนองยาป้อง
หนองยาป้องอำเภอ
อำเภอพนัสจังหวัดชลบุรี
จังหวัด อ่าครับผมแล้วอันนี้มันของคุณป้าสุดใจเนี่ย กี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนแล้วจ้ะ
ครับผมสามเดือนแล้วคุณป้าฉีดโสมแดงไปกี่เที่ยว
สามเที่ยวแล้วจ้ะมันสามเดือนฉีดสามเที่ยว
ฉีด โอ้มันสามเดือนฉีดสามเที่ยวแล้วตั้งแต่ปลูกมันมาเนี่ย มันงามแบบเนี้ย ฝนตกบ้างไหมครับ
ตั้งแต่ปลูกมาสามเดือนแล้วตกครั้งเดียวจ้ะ
โอ้โหตกครั้งเดียว
ไม่ไม่เคยถูกฝนเลยสองเดือน
โอ้โห คือมันทรมานมากนะ
เนี่ย มันทรมานมากนี่มันเป็นมันนะถ้าเป็นมึงไม่รู้จะขนาดไหนแล้วเนี่ย ถ้าเป็นมึงนะตายแล้ว
โอ้โหนี่เป็นมันใช่ไหม
จ้ะ
มันนี่ยังตอนยืนกลางแดดไม่เป็นไร
จ้ะ
ครับผมแล้วนี่มันของคุณป้าสุดใจบุญญาแล้วคุณป้าสุดใจบุญญาอยากจะขวากความประทับใจอะไรเกี่ยวกับโสมแดงใช้ดียังไงลดต้นทุนยังไงช่วยบอกเล่าข้าวติดให้เกษตรกรได้ฟังหน่อยครับเพื่อเป็นธรรมทานครับ
ช่วยลดต้นทุนฉีดโสมแดงแล้วมันอย่างงามมันเขียว
ครับผม
เสมอกันเลยอ่ะสวย
ครับผม
ถ้าไม่ได้โสมแดงก็ไม่ไหวนะตายแล้วมันอยู่ข้างๆกันยังตายหมดเลยไม่เขียวไม่โต
ครับผมก็นู่นนะครับที่ป้าดำบอกก็สวนนู้นนะครับ ไปตรงนู้นนะครับปลูกก่อนป้าดำ
สอง
เดือนฝ่า
เดือนกว่านู่น
เดือนฝ่ากับสองเดือนนะ
อ่าเกือบสองเดือน
เพราะตอนที่ป้าดำเริ่มปลูกมันตรงนู้นเขาเป็นพุ่มแล้วครับ แต่ของป้าดำมาเป็นพุ่มแต่ของเขาโทรมลงนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้ปุ๋ยอะไรนะครับอันนี้เราคุยแต่ของเราครับของเขาเอาไว้ก่อนครับแต่ของเรานี่ดีนะป้าดำบอกว่า
ลงลง
เป็นมัน ถ้าเป็นมึงก็เสร็จไปแล้วก็ว่านะเพราะอยู่กลางแดดตลอดเลย
กลางแดดตลอดเลย
ครับผมเอาป้าดำอยากจะกวากความประทับใจว่าใช้โสมแดงแล้วลดต้นทุนมาช่วยบอกเล่าข้าวติดให้เกษตรกรได้ฟังหน่อยครับ
เออ ฉีดโสมแดงแล้วมันมันดีมันงามมันสวย
แล้วอ่า
หัวก็แตกแล้วมันมีความประทับใจที่ฉีดโสมแดง
แล้วอ่าป้าดำลดปุ๋ยนี่ลดลงไหม
ลดลดต้นทุนลดปุ๋ยดี
ครับผม
งามไม่ต้องห่วงเลยเรื่องใส่ปุ๋ย
ครับผม
ประทับใจมากจ้ะ
ครับผมแล้วอ่าโทษนะครับพี่น้องลองสังเกตดูที่นี้ครับ เนี่ยดูครับเนี่ย มันสามเดือนแต่ดูครับดินมันแตกระแหงหมดเลยครับเนี่ย นี่คือดินแตกหมดเลยครับ เพราะเราฉีดตัวโสมแดงเนี่ยจะช่วยทำให้ดินซุยดินร่วนซุยแล้วดินมันจะไม่ไม่เกาะตัวครับเวลา มันออกหัวมันจะแตกกระแดงดูดินจะแตกแยกเลยครับจะของเราเป็น อา อาหารชูกำลังพืช ชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยปรับสภาพดินฟื้นฟูดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดิน ทำให้มันของเราขนาดว่าแล้งตั้งแต่ป้าดำบอกว่าปลูกมา
ถูกฝนหนเดียว
ถูกฝนหนเดียวแต่ดูสภาพมันครับมันป้าดำจะงามมากครับ นี่ถ้าฝนตกมาโอ้โหมันจะไปขนาดไหนนี่มันสามเดือนแต่ ฝนไม่ตกเลยครับแต่ขึ้นมาประมาณนี้แล้วครับ
โอ้ยถ้าฝนตกเลยแล้วท่วมหัวแล้ว
โอ้ชัดเจนไหมครับ นี่ป้าดำคำยืนยันครับถ้าฝนตกแต่ต้นนู้นน่าอาจจะเข้ากับป้าดำเลยนะ ครับผมก็ชัดเจนไหมครับอยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ลองเปลี่ยนความคิดสักนิดและลองมาใช้โสมแดงดูครับว่าแล้วท่านจะรู้ว่าโสมแดงฟิกบวกอะมิโนประหยัดต้นทุนขนาดไหนครับทุกคนใช้ ต้องบอกได้คำเดียวว่า
เยี่ยม
เยี่ยมโอ้โหครับผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลป้าดำหรือป้าท่านดากอนสุดใจบุญญาแล้วก็ต้องขอขอบคุณ
จ้ะ
บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิต โสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเพื่อเกษตรกร ได้ลดต้นทุนและปลดหนี้เงินแสนครับครับผมต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า